คืออะไรนะ VDC เนี่ย อ๋อ VDC ย่อมาจาก Vision Dream Center นั่นเอง VDC คืออาคารที่สร้างขึ้นเพื่อรองรับคริสตจักรเด็กและเยาวชน เป็นศูนย์ในการพัฒนาชีวิตเด็กและเยาวชน ทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ เป็นศูนย์ในการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนในคริสตจักรและชุมชนใกล้เคียง เป็นสถานที่ในการสอนในวันอาทิตย์ และที่สำคัญยังเป็นสถานที่ในการรับประทานอาหารเที่ยงร่วมกันของพวกเรา VDC จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะ ไปดูกันเลย เย้ สวยจังเลย ว้าวว้าวว้าว มีที่ให้เล่นเยอะมากเลย โอ้ยดูดีทุกมุมเลยค่ะ เอ๊ะ มีห้องอะไรบ้างนะ ห้องแรกคือห้องประชุมอเนกประสงค์หนึ่งห้อง ต่อมาห้องสำนักงานและห้องพักครูรวมสองห้อง ห้องเด็กเล็ก เด็กกลาง เด็กโตรวมสี่ห้อง ห้องประชุมนมัสการรวมเด็กขนาดหนึ่งร้อยคน ลาน outdoor เวทีแสดง outdoor และสนามเด็กเล่น และยังมีห้องน้ำชายหญิงอีกด้วยนะ ว้าวว้าวว้าว น่าตื่นเต้นจังเลย ต่อไปเราไปดูรายละเอียดในการก่อสร้างกันเถอะ มูลค่ารวมในการก่อสร้างอาคาร VDC ประมาณ ห้าจุดห้า ล้านบาท ใช้เวลาในการก่อสร้างตั้งแต่วันที่ แปด กันยายน จนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ เป็นเวลาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง วัน แล้วตอนนี้เราได้เริ่มดำเนินการแล้วนะ เย้ ขอให้พี่น้องทุกคนมีส่วนร่วมในการอธิษฐานเผื่อ VDC ร่วมกัน เพราะว่า VDC เป็นอนาคตของเด็กๆของคริสตจักรเราและคนในชุมชน นอกจากการอธิษฐานเผื่อแล้ว พี่น้องยังสามารถมีส่วนในการถวายร่วมกันได้นะคะ ชื่อบัญชีคริสตจักรแห่งนิมิต Nakhonratchasima เพื่อพระนิเวศ ธนาคารกสิกรไทย หนึ่งศูนย์แปด สอง เก้าสามสี่ สองเก้า ศูนย์ ขอให้พี่น้องทุกคนได้รับพระพร ผ่านการมีส่วนร่วมในการถวายทรัพย์ครั้งนี้นะคะ พระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะ